สบายสบาย เลือกวินดีกว่านะครับไม่อยากเจ็บตัวเยอะ ไปแล้วนะครับเลือกที่จะวินนะครับ อีกสองเดินว่าไงอีกสองเดินว่าไงขึ้นได้ไหม ดูวินอยู่
โอ้โหนักแข่งหมายเลขแปดสิบโอเคเลยใส่แว่นนั้นทั้งคู่เลยนักแข่งกับโทรเวอร์กับไดเวอร์ดู แว่นดำกับแว่นขาวครับ กระจกไม่มีแล้วเมื่อวานนี้
โอ้โห
ไปแล้วครับตอนนี้โดดถอยไม่ได้ถอยไม่ได้ ถอยได้ครับถอย โดดไม่ไหวแล้วครับพลัง
นิดเดียวนิดเดียว
มือหนึ่งต้องต้องตะกะตะกายช่วย
มือหนึ่งก็มีมือหนึ่งช่างกบบอกว่าจังหวะนี้ขอเลือกใส่เต็มหน่อยได้ไหม
ไม่ผ่าน ไม่ผ่านก็สู้แล้วครับ
โอ้โหสุดเสียงสุดเสียงสุดเสียง นายกชอบต้องกระจายแล้ว
รถกู้ภัยเตรียมแล้วครับเลสคิวเตรียมแล้วครับ เวลาเหลืออีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไอ้ครึ่งชั่วโมง
โอ้ยสุดเสียงแล้ว นี่ไงสามป้า นี่ บอกว่าจะชูเท่าไหร่แล้ว นะฮะสองลูกสองลูกต่อไปนี้บอกเลยว่า ลูกนี้นะตอนนี้กลับไม่ถูกพอสมควร อะไรนะเขียวอะไรนะ เดี๋ยวกรรมการจะขับเองนะ
ดูถอยหลังครับดูถอยหลังครับเปิดที่นี่ ออกด้านข้างมาด้วย
เปิดเปิดลิฟติ้งหน่อยจ้าเปิดลิฟติ้งหน่อยจ้าให้รถออกด้านข้างนะครับ
เขาเรียกว่าตัวรถอะพัฒนามาแล้วทักษะเนี่ยเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้ว
แล้ว รอแล้ว โซ่เพื่อนกันเอ็มพีเทอร์โบ ล้อเหล็กยางโรยกับเอ็มพีเจริญยนต์เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งครับช้างพันธุ์ผสมที่อยู่แถบด้านซ้ายมือ ทางนู้นรถจะ